ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดน่านนะครับมีการส่งความช่วยเหลือโดย MONO29 ของเราครับโดยบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนร่วมกับกลุ่มบริษัทจัสมินนะครับได้ส่งความช่วยเหลือถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุดขึ้นไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับแล้วก็ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มจะยิ้มได้แล้วครับ
มาเอาของมาฝาก
ครับ
ขอให้อยู่ดีสบาย มีความสุข มีเงินทองไหลมาเทมา
นี่คือชาวบ้านที่ตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับก็ได้ทำการขอบคุณน้ำใจที่ได้รับจาก MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมครับโครงการนี้ส่งตรงไปยังถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน เขาบอกว่าดีใจมากครับที่ได้รับความช่วยเหลือและจะไม่ลืมทุกคนที่จะช่วยเหลือกันนะครับทางนี้สถานการณ์น้ำท่วมเกิดขึ้นเร็วมากทำให้เตรียมตัวกันไม่ทันบ้านเรือนเสียหายซึ่งถุงยังชีพที่ได้รับก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนลงไปได้ครับส่วนถุงยังชีพที่ถูกลำเลียงมาที่วัดศรีกู่เซี่ยวตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองจังหวัดน่านมีทั้งหมดหกร้อยห้าสิบชุด พระครูธรรมธรเจรพงษ์ชยาลังกาโลนะครับเจ้าวาดวัดศรีกู่เซี่ยวเองพร้อมกับชาวบ้านมารับมอบถุงยังชีพเพื่อไปส่งต่อให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันต่อไป เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายครับถุงยังชีพจำนวนสามร้อยห้าสิบชุดเดินทางไปถึงแล้วนะครับยังวัดหนองควายอำเภอพานมีพระครูปลัดนวัฒน์โชติวโรครับเจ้าวาดวัดหนองควายพร้อมกับชาวบ้านก็นำถุงยังชีพแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่บ้านสันโค้งอำเภอพานจังหวัดเชียงรายที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมขังแบบนี้มากว่าสิบวันแล้วครับสัญจรไปมาก็แสนจะยากลำบากวันนี้โครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมส่งมอบถุงยังชีพไปช่วยเหลือก็รู้สึกดีใจที่ไม่ทอดทิ้งกันครับ
ก็ขอขอบคุณช่องอันสาวเก้านี้ขอบคุณทุกท่านที่มอบของให้ยายเนอขอบคุณเจ้า
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ช่องโมโนที่มาช่วยผู้ประสบอุทกภัยดอยงามวิทยาคม ถูกน้ำท่วมทุกปีค่ะ เพียงแต่ว่าจะมากหรือน้อย แต่ปีนี้ค่อนข้างมากและใช้เวลานานเลยค่ะ ต้องขอบคุณค่ะ
ปีนี้หลายคนพยายามจะลงไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยนะครับทาง MONO29 ก็เปิดร่วมให้รับบริจาคนะครับในการส่งความช่วยเหลือไปยังพี่น้องที่ประสบภัยกับโครงการ MONO29 ปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มสู้ภัยน้ำท่วมครับทุกทุกท่านสามารถร่วมบริจาคเข้ามาได้นะครับที่ธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชี สอง สาม สาม ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด นะครับ